สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สบายดีกันบ่ค่ะ วันนี้เบนพาลูกๆออกมาเล่นข้างนอกค่ะ คาเมโลกับลูน่าจะมากระโดดข้ามสิ่งกีดขวางนะคะ ลูน่า พุ่นแล่นเล่น ค่ะ เบิ่งเด็กๆเล่นกันค่ะเพื่อนๆ คาเมโล Where's Luna? ไป Go find Luna. คาเมโล Go find Luna. โอ้ ไปไสล่ะลูกสาวหล่าข่อย จักไปไส ขังเจ้าของอยู่ข้างล่างอีกแล้วนี่ เดี๋ยวไปตามก่อน ตามมาเล่น ตามมาเล่นกระโดดจ้ำๆ ออกกำลังกายค่ะ มาพี่คาเมโล Go find Luna. Where's Luna? Where's Luna, Camero? Go find Luna. Go find Luna. Where's Luna? ฮะ ไปขังเจ้าของอยู่ข้างล่างอีกละเพิ่นนั่น Where's Luna, Camero? Can you find Luna? อ๋อ อ๋อ Where's Luna? She's there. She's in there. Luna, where are you? Luna, where are you? ฮะ ขังเจ้าของอยู่ข้างล่าง ไป ไป ไปเล่น ไป ไป ไปเล่น ไป ไป เอาใส่ พุ่นน่ะ โอ้ย ไป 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 เอาใส่ เอาใส่ Come on. โอ้ย ดื้อหลาย โอเค โอเค ไป ไป ดื้อคัก ความดื้อของมันนี่ ดื้อแฮง ดื้อแฮง ดื้อหลาย Good boy. Come on. Come on. Sit, sit. Okay. Sit. Good boy, good girl. Okay, come on. Camero. Camero, sit. Good boy. Good girl. Camero, jump. Jump. Come on. Good boy. Good boy พี่คาเมโล Good girl. Luna. Jump. Good boy. Good boy พี่คาเมโล เอ้ย Good boy คาเมโล ลูน่า ลูน่าอย่าแย่งซีนอ้ายติล่ะ ลูน่าอย่าแย่งซีนอ้าย เข้าใจบ่ Camera. Jump. Jump. Good boy. Jump. Jump. Good boy. Good boy. Camera. Camera. Sit. Sit. Okay. Jump. Luna. Hey. Okay, bye. Camera. Okay, sit. Okay, come on. Jump. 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 Good boy. ลูน่าน้อย Good boy, good boy. เฮ้ย ลูน่ากวน ลูน่านั่น กวน Camera, sit. เมื่อยแล้ว เล่นคราวเดียวก็เมื่อย โอเค Camera. Luna, sit. Good boy. <laughs> Good girl. Hi. Luna, Luna, come here. <laughs> Luna, Luna. โอเค พี่ Camera. Down. Down. Good boy. Luna. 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 โอเค sit. Good girl. อย่าดื้อเลยไหมล่ะ โอ้ บ่ค่อยฟังเลย ลูน่านี่ดื้อหลาย มีแต่เล่น โอเค พี่ Camera. Touch. Good boy. พี่ Camera. Down. Good boy พี่ Camera. Luna. Down. Good girl. Wait. Wait. Good boy, good girl. โอ้ย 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 ลูน่านี่ ลูน่าอย่าดื้อหลายติล่ะลูก บ่ตั้งใจเรียนเลย ลูน่านั่นน่ะ ดื้อแฮงน้อยๆ นั่น โอเค พี่ Camera, speak. Good boy. พี่ Camera, speak. Speak. Good boy. ลูน่าตั้งใจเรียนเนี่ยลูก ลูน่าบ่ตั้งใจเรียนเลยค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ Hi.
ลูน่าดื้อหลาย เห็นหยังมาก็มีแต่อันนี้ Camelo touch. Good boy. Camelo touch. โอ้ ลูน่า Good girl, good girl. โอเค Touch, touch. Good girl, good boy. โอเค Down, down. โอ้ย ขาแม่ลายเบิดแล้วน่ะ ขวดแฮงคักน่ะ ขาลายเบิดพุ้น ฟาดเอาบัดเดียว ขาลายเบิดเลยเนี่ย โอ้ยเนาะ จะมาขวดแม่เฮ็ดหยังล่ะหวา หึ ขวดแม่เฮ็ดหยัง ค่ะเพื่อนๆ เล่นแล้วเพิ่นก็เมื่อยแล้ว ก็คือจะพากันเซาแล้วล่ะค่ะ ขาลายเบิด <laughs> เล่นกับหมาขาลายเบิด มันขวดบัดหนึ่ง มือใหญ่ๆ ฟาดเอา เจ็บหลาย ขาลายเลย เอา ค่ะ เพิ่นก็เล่นเมื่อยแล้ว ก็สอนยากแหน่ บ่ค่อยได้เล่นนำปานใด ก็เลยบ่ค่อยฟังความค่ะ มื้อนี้วุ่นวายกันนิดหน่อย บ่ค่อยฟังความกันเลย บ่ฟังแม่เลย แม่เว้าหยังก็บ่ฟังเลย มีแต่พาแล่นเล่นพาย่างซื่อๆ บ่ได้พาฝึกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ดนล่ะ เพิ่นก็เลยบ่ค่อยฟังความค่ะ เดี๋ยวจั่งสิฝึกเพิ่นใหม่ สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณหลายๆ ที่มารับชมเบนเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวค่อยพบกับคาเมโลใหม่นะครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคาเมโลนะครับ ลูน่า say bye bye ค่ะ ลูน่า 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 say bye bye นะคะ ค่อยเจอกันใหม่นะคะ ว่าอย่างนี้น้องลูน่า ดื้อแฮงเพิ่นนี่ บ่ค่อยฟังความค่ะ โตนี่ น้องเพิ่นนี่